พอจอยเข้าไปอยู่ในกระแสพระมหาจักรพรรดิให้นึกถึงคลื่นความถี่พลังงาน เหมือนมันก็เหมือนกับตัวเราอะถูกโยนเข้ามาในคลื่นพลังงานที่เรียกว่าพระคาถามหาจักรพรรดิหรือคลื่นจักรพรรดิ จากเดิมมันอาจจะเป็นคลื่นมนุษย์ หรือคลื่นเอเลี่ยนหรือคลื่นพระเจ้าหรือคลื่นอะไรก็ตามที่เราเป็นกันอยู่หรือคลื่นแบบเละเทะคลื่นไม่เอาไหนก็แล้วแต่ก็เหมือนกับพอตัวจิตเราคิดอะไรเราก็จะไปอยู่ตรงนั้นเราคิดว่าเราจนสิ่งแวดล้อมเราก็จะเต็มไปด้วยคนจน เราคิดว่าเราเป็นคนที่แบบว่าโชคดีเราก็จะเจอแต่คนโชคดีอันนี้เขาเรียกว่าคลื่นความถี่ที่เราอะเอาตัวเราเข้าไปอยู่จากกระแสความคิดที่เราคิดออกมาทีนี้พอเราใช้กระแสความคิดที่เรียกว่ามนต์มหาจักรพรรดิหรือพระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย แล้วฟังตลอดเวลาคุณคิดว่าตัวจอยจะไปอยู่ตรงไหนใช่จะก็เข้าไปอยู่ในคลื่นจักรพรรดิอัตโนมัติพอจะอยู่ในคลื่นจักรพรรดิอะมันรู้สึกบางสิ่งบางอย่างคือดีไปหมดเลยดีโชคดีมีข่าวดีแล้วก็เรื่องดีๆเกิดขึ้น เยอะรู้สึกเบารู้สึกแบบสบายแล้วก็เลยอ๋อเรารู้แล้วว่าทำไม หลวงตาม้าถึงชอบให้คนภาวนาวันละหกเวลาเจ็ดเวลาตอนนอนก็ภาวนาเพราะว่าเขาต้องการให้เอาเอาตัวเราอะ เข้าไปอยู่ในกระแสจักรพรรดิตลอดเวลาแล้วจักรพรรดิคืออะไร จักรพรรดิเนี่ยก็คือกลุ่มพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่เข้าพระนิพพานแต่เก็บแบบเวลเก็บบารมีมาจนแบบว่าเยอะมากมหาศาลมากรวยทั้งทางโลกรวยทั้งทางธรรมมีสติปัญญามากมาย มหาศาลดังนั้นนะการที่ตัวเราอ่ะเหมือนกับเป็นการโกงอ่ะ เข้าไปอยู่ในกระแสจักรพรรดิอ่ะคือการสวดมนต์บทนี้ตลอดเวลาเราไม่ต้องบำเพ็ญเพียรแบบพระพุทธเจ้าเราไม่ต้องบำเพ็ญเพียรแบบใครแต่เราใช้วิธีการมองหลวงปู่ดูเรามองหลวงตามาแล้วเราโกงด้วยการไปเป็นลูกศิษย์ท่านเราโกงเข้าไปอยู่ด้วยการสวดมนต์แล้วเราโกงเข้าไปอยู่ในคลื่นนั้นด้วยการแบบภาวนาตลอดเวลาเขาถึงบอกว่าทำไมอ่ะทำไมคุณถึงแบบคิดถึงหลวงปู่ดูแล้วคุณถึงได้แบบโชคดีจังเลยทำไมมีคนรักมีคนเมตตาทำไมมีแต่คนให้เงินทำไมแบบเชื่อมโยงกับหลวงตามาแล้วทำไมแบบโอ้โหได้เงินง่ายทำไมอะไรแบบเนี้ยก็เราโกงอ่ะเรายังไม่ได้เป็นพระมหาจักรพรรดิแต่เราเป็นลูกศิษย์หลวงปู่กับหลวงตาแล้วแล้วเราก็เข้าไปเชื่อมบารมีกับท่านเราเอาเส้นตัวเราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในคลื่นจักรพรรดิแล้วก็ท่องเราอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา มันจะไม่รวยภายในสามวันเจ็ดวันได้ไงอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะ การสวดพระคาถามหาจักรพรรดิไปหาคำแปลด้วยตัวเองให้ได้ก่อน หลังจากนั้นต้องรู้ก่อนว่าคนที่เราเชื่อมบารมีเขาคือใครหลวงปู่ดูคือใครหลวงตาม้าคือใครจะก็เลยต้องไปเจาะเจาะเจาะแล้วจะก็ไปจับพลังงานแล้วจะก็แบบทำบุญร่วมกับท่านแล้วเอากระแสหลวงตาม้า มาสัมผัสอ่านประวัติแล้วก็รู้สึกถึงพลังงานว่า หลวงตาม้าพลังงานเยอะมากแปลว่ากระแสจักรพรรดิจากหลวงตาม้ามีต้นกำเนิดมาจากหลวงปู่ดู หลวงปู่ดูอ่ะคือทั้งวันทั้งคืนภาวนาแล้วท่านก็แบบภาวนาแบบพระคาถามหาจักรพรรดิตลอดถูกไหม แล้วก็สร้างแต่พระพิมพ์แต่พระจิตเกาะที่พระตลอดเวลาไม่คิดถึงสิ่งอื่นคิดถึงแต่พระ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  คิดถึงยิ่งกว่าแฟนจิตของหลวงปู่ดูก็เลยน่าจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับพุทธคุณหรือว่าพระพุทธเจ้าเพราะว่าท่านระลึกถึงพระพุทธเจ้าตลอดเวลาถูกไหมแต่ด้วยความที่ท่านยังไม่เข้าพระนิพพานท่านจึงไม่ได้เป็นอรหันต์ท่านจึงแบบเหมือนประวรณาตัวเป็นพระโพธิสัตว์ คือเก็บคืออยู่อยู่เชื่อมกับพระพุทธเจ้าแต่ยังไม่คิดที่จะเข้านิพพาน กะจะรอ เข้าสู่พุทธภูมิหรือแบบจะเป็นแบบพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปบารมีของหลวงปู่ดูอ่ะท่านเก็บไว้เพื่อนำมาโปรดสัตว์ทำไมให้เชื่อมกับหลวงปู่ดูทำไมถึงได้เชื่อมกับหลวงตามาตัวจอยมองว่าหลวงปู่ดูอ่ะเปรียบเสมือนพลังงานพระโพธิสัตว์ที่อยู่รอบตัวเราเปรียบเสมือนพระเจ้าอ่ะรอบตัวเราแต่ว่า แต่เราไม่สามารถที่จะสื่อสารท่านแบบตรงๆได้อาจจะมาแบบผ่านทาง YouTube บ้างหรือผ่านมาทางคนอื่นหรือผ่านทางหลวงตามา เราจึงต้องสื่อสารกับหลวงตามาเพราะหลวงตามายังสะสมบารมีอยู่ในปัจจุบันแปลว่าท่านก็เก็บแต้มบุญเยอะดังนั้นพอร่วมบุญกับท่านทำบุญกับท่านสร้างบุญกับท่าน เป็นบุญที่ใหญ่เพราะว่าท่านมีเครือข่ายที่ใหญ่และท่านก็ยังสร้างคงยังสร้างบารมีแบบไปเรื่อยๆกว้างๆอ่ะกว้างไปวันนี้ก็ไปหล่อพระอีกหล่อพระทุกจังหวัดเลยร้อยเอ็ด เพชรบูรณ์ถ้ำเมืองนะไม่รวมจังหวัดอื่นที่มาดามแบบตามไม่ทันนะ เออหล่อพระแบบหล่อพระยับอ่ะหลวงตามานี่แบบเหมือนกับว่า เดินสายหล่อพระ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 อย่างเดียวเลยไม่ไปทำด้านอื่นเลย แล้วก็ทุกครั้งที่จอยดูจะเห็นแบบหลวงตามาก็คือเหมือนจะหลับทุกทีเลยคืออะไรก็คือลอยรูปประคำ หลายจะมีแค่ช่วงตอนทุ่มหนึ่งนั่นแหละที่หลวงตาบรรยายธรรมอ่ะนั่นน่ะก็คือช่วงที่เราจะแบบได้เรียนรู้จากหลวงตามาแต่แค่รู้ว่าหลวงตามาพลังงานล้นมากๆล้นเหลือเฟือ ล้นอเนกอนันต์เมื่อก่อนจอยศรัทธาในเงินมาก จอยเป็นคนที่หาเงินง่ายมากแต่วันนี้จอยรู้แล้วว่า เงินสู้บารมีไม่ได้จอยก็เลยกลายเป็นมาหมกมุ่นเรื่องการสร้างบารมีอย่างเดียวก็เริ่มมาบอกบุญเลือกบุญคิดบุญวางแผนบุญอย่างล่าสุดมหาทานบารมีทำงานกับพระครูไทยนี่พระครูไทยไม่เคยทำงานเล็กๆไม่เคยทำอะไรน้อยๆอ่ะ แล้วพอมามีเรื่องของสัตว์พันตัวก็จะโอเคงั้นจะก็จะก็บอกพระครูว่า ทำโรงทานพระโพธิสัตว์ ทำวันพระ เพราะว่าในเมื่อคิดแล้วใช่ไหมว่าจะดูแลสัตว์พันตัวเหล่านี้จะว่าพระก็คงไม่ไหวหรอกแต่จะมองเรื่องของความยั่งยืนมากกว่าจะก็เลยคิดว่าจะจะสร้างระบบขึ้นมาคือ บอกบุญลงทานเสาร์อาทิตย์แล้วก็บอกบุญ เลี้ยงสัตว์อิ่มละสามสิบบาทเนี้ยทุกวันพระทำไมต้องเป็นวันพระ เพราะว่าวันพระเป็นวันที่ภูตผีปีศาจวิญญาณจากในนรกต่างๆรวมทั้งเทวดาแล้วก็ วิญญาณที่อยู่ในภพภูมิมนุษย์เนี่ยเขาออกมา เพื่อรับบุญรับส่วนกุศลในเมื่อวันพระเป็นวันที่วิญญาณต้องการบุญใช่ไหมแล้วสัตว์พันตัวที่พระครูต้องอยู่ในเขตอภัยทานต้องต้องเลี้ยงดูใช่ไหมเราก็จับแมทชิ่ง เราก็บอกบุญเลยอิ่มละสามสิบบาทสั่งสมมหาทาน บารมีวันพระกับพระครูไทยทานบารมีเท่านั้นที่จะรวย ก็ตามกรรมอ่ะให้อะไรไปก็ได้รับถูกไหม และทีนี้สัตว์พันตัวมหาทานบารมีเนี่ยหรอไหม